เอาละครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> ตอนตีก็ไม่ได้กำหนดทรงอะไรมากมายนะ มันไปรูปแบบไหนก็ปรับแต่งๆเอานะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวก็ต้องมาปาดเจียก่อนชุบนะครับ จะมืดแล้วนะ ไม่รู้จะทันไหม เอาแล้วก็เจียแต่งมันที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ นี่ ตรงนี้ผมก็จะไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยอยากจะใช้หินเจียมากนะ ถ้าจะใช้ใบกระดาษทรายต้องใบที่เริ่มหมดนะครับ ไม่งั้นมันกินเนื้อเหล็กไวมากเลยนะ ผมก็เลยใช้ตะไบเยอะถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ แท่นยึดก็ <laughs> ตอกกับขอนไม้แล้วก็หนีบแบบนี้นะ ผมลองทำดูก็ดีกว่าเอามือจับเยอะเลยนะ อยู่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวก็ขั้นตอนต่อไปก็จะชุบแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ ลุ้นที่สุด <laughs> เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาคืนไฟนะครับ รอบนี้ผมใช้เป็นแก๊สหัวพ่นแบบนี้นะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ เป่าช่วงสั่นเนี่ย ให้มันเหลืองเข้าไปตรงคมนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ไม่มีขาตั้งกล้องนะ ก็ต้อง แบบนี้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมคืนไฟก่อนแล้วก็ค่อยมาถ่ายกันใหม่นะ ตอนนี้ก็คืนไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันจะออกเหลืองๆแบบนี้เลย ในกล้องไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะ ยังร้อนอยู่เลยนะ ตรงกันเนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับ ผมรู้สึกว่า โอ้ยร้อนยังร้อนอยู่เลยนะ นี่มันก็จะเหลืองหน่อยเหลืองหน่อยก็เหนียวหน่อยครับเนี่ยถ้าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ครับ ก็คือว่า เหล็กอ่อนแล้วนะครับ ฟันอะไรไม่ได้ละ ฟันอะไรก็บิดละ ผมก็เลยให้ตรงนี้มันเหนียวหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างบางครับ แล้วก็รับน้ำหนักด้วยนะตรงเนี้ย แล้วก็ตรงปลายผมก็ให้เหลืองๆมากๆหน่อยนะครับ จะได้เพิ่มจะได้เหนียวๆหน่อย ตรงใบนี่ก็เหลืองไม่มากนะครับ นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวก็ ต้องไปขัดแล้วก็รับนะครับรับนานอยู่แล้วเพราะว่า หนามากเลย ลองมาฟันตะปูนี้เบาๆดูก็พอนะครับผมกลัวมีดบิดนะเพราะว่าครั้งนี้ผม เล่มมันเล็กไงผมก็เลยไม่ได้ชุบให้แข็งมากฟันแค่ พอเป็นพิธีนะว่ามันกินเข้าบ้างหรือเปล่าเนาะ ไหนว่าค้อนผมหายเนี่ย ของหายประจำนี่ ตีเบาๆพอนะครับเห็นไหม ใช้ตรงที่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยไม่เบานะ นี่ครับ รอยเนาะ ความจริงแล้วก็ไม่ควรเอามีดมาลองฟันตะปูแบบนี้นะครับเพราะว่า ผมเคยได้ยินพี่คนหนึ่งพูดว่ามันจะเป็นการสร้างค่านิยมผิดๆใช่ครับมันก็จริงเนาะ มีดเราไม่ได้เอามาฟันตะปูอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่ที่เข้าฟันตะปูกันก็คมมันก็หนาๆครับ อ่ะฟันอีกสักทีก็ได้เนาะ ผมกลัวคอและมีดมันหักไงเพราะว่าเราก็มือใหม่เนาะ อีกรอยหนึ่งแล้วกันเนาะ ฟันมีดหักละ เหนื่อยเลยเหล็กก็ มีน้อยๆอยู่ นี่ครับ2 รอยเนาะ ไม่โฟกัสเลยนี่ เข้าประมาณนี้ มีดก็ไม่บิดหรอกครับมีดที่เขาลองๆกันก็ เขาไม่ได้ทำคมบางไง ถ้าทำคมบางต่อให้เหล็กอันดับหนึ่งของโลกก็ฟันตะปูยังไงก็บิดอยู่ดีครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ลองฟัน ดูพอเป็นพิธี <laughs> ว่าการชุบก็โอเคเนาะ โอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไป ทำขั้นตอนต่อไปละ เอาละครับทีนี้ผมก็จะมาเป่าสันนะครับเพื่อให้สันมันอ่อนนะครับรับแรงกระแทกได้ดีนะแต่มีดผมเล็กอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นนะแต่ก็ ลองทำดูก็ได้ครับเพราะผมเห็นพี่ในคลิปครับพี่ใน TikTok เขาทำเนาะ ผมว่าลองทำดูแล้วกัน นะ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีดเล่มที่3ของเรานะ เล่มที่2ก็คือว่า ชุบแล้วมันแตกนะครับใจร้อนไปหน่อยชุบน้ำมันอุ่นน้ำมันน่ะยังไม่อุ่นมากพอนะครับแล้วก็ไปชุบเนาะ ชุบต้องหลายครั้งแล้วมันก็ ไม่ค่อยแข็งนะครับผมก็เลยชุบน้ำทีเดียวเรียบร้อยเลยใจร้อนไปหน่อย ทำตั้งนาน <laughs> ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันครับ เล่มนี้ก็จะประมาณนี้นะด้ามก็จะเป็น ไม้กระถินน่าจะกระถินนรงค์หรือกระถินเทพาเหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ใช้มีด ขูดโค้งๆนะเหล่าโค้งๆโค้งๆแล้วก็กระดาษทรายเก็บนะครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ผมไม่ค่อยอยากทำให้มันบางมากอะ ถ้าเก็บบางมากผมกลัวตรงนี้จะบางเนาะแล้วกลัวจะไม่แข็งแรงนะครับเข้าด้ามกับกาวร้อนเหมือนเดิมครับ เหล็กเท่ากับเล่มที่แล้วนะครับน้ำหนักแต่ว่าด้ามจับได้ดีกว่า ก็ ค่อนข้างชอบอยู่นะมันแปลกตาดี เห็นเขาทำเนาะ <laughs> มาเรามาทดสอบกันนะครับ คงไม่ต้องทดสอบมากแล้วผมฟันมาเยอะมากแล้วเรื่องนี้ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าค่อยๆค่อยๆทำคมไปเรื่อยๆเนาะ แห้งๆเลยเนาะ เห็นไหม ครับ ยังอยู่ดีนะ แมวมาตามแล้วเดี๋ยว พอฟันแต่ตาสดๆนะก็เลยลองมาดูแห้งๆกันบ้างนะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน รกซะเหลือเกิน หาทางเข้าไม่ถูกเลย โอ้ยโอ้โห หนามมันแหลมมากเลยว่ะทิ่มตีนผมละ นี่ เล่มนี้ผมชุบ ไม่ค่อยแดงมากนะ เล่มที่แล้วชุบแบบสีสว่างมากกว่าแต่ก็มันอุณหภูมิชุบมันกว้างนะครับเห็นเขาว่านะเหล็กแหนบ ผมรับค่อนข้างบางหน่อยแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้บางมาก นี่ ก็เหมาะกับการใช้งานเบาๆนะ เรากิ่งอะไรพวกนี้ ถ้ารับให้คมฟึบๆเลยให้คมมากๆเลย ค่อนข้างใช้งานดีเลย แต่ว่าเขาเห็นเขาช่างเขาบอกว่าที่ผมเคยดูครับเขาบอกว่ามีดตีใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปฟันไม้อะไรแข็งๆมากนะให้รับใช้ไปสักพักก่อน แต่ว่าผมตี ทีไรก็ <laughs> ตีเสร็จปุ๊บก็ลองตาไม้ทุกทีเลยเนาะ ว่าผมก็อยากรู้ความแข็งแรงของด้ามมันด้วยเนาะ นี่ นะตาแห้งๆเลย ฟันจริงก่อน ฟันแบบอัดเลยนะ แตกก็แตกแหละ ตีมีดมันต้องใช้งานหนักได้เนาะ อันนี้ติดเลย ถึงมีดบางๆก็ต้องทดสอบเนาะ นี่ สักตาสองตาแล้วกันนะตาเมื่อกี้ที่ผมฟันไว้นี่ ตานี้ ถ้ามีดเล็กๆคนนี้บางๆคนนี้ครับ พยายามอย่าไปงัดมันนะ ฟันให้ฟันแบบ เฉียงๆเข้าไปนะอย่าฟันแบบ ฟันแล้วก็งัดฟันแล้วก็งัดแบบนี้ครับหักนะผมฟัน เอาผ่าฟืนหักไปเล่มหนึ่งแล้วเล่มที่ซื้อมาครับ นี่โอ้ยหนามเยอะมาก มันจะเหมาะกับเนี่ยครับกิ่งแบบเล็กๆอะไรแบบนี้ มีเล็กๆนะ แต่ตอนเทสก็อยากจะ อัดดูนะครับเพราะว่า จะได้ทดสอบความแข็งแรงของหลายๆอย่างนะ เข้าไม่ถึง ก่อนนี้ เดี๋ยวไปฟันไผ่ตันดูสักสองลำแล้วกันนะ โอ้ย หนามเต็มตีนผมเลย มาเอาอันนี้ไปฟัน ส่วนใหญ่ผมจะฟันตรงๆครับ โอ้โหดูดิ แสงเท้าแตะ นี่ได้นี่มาเนาะ ฟันตรงๆ ฟันตรงๆทดสอบความแข็งแรงนะครับ ไม่มีอะไรตั้งดีๆเลย ถ้ามีฐานตั้งกล้องผมจะตัดไม้ไผ่มาอยู่นะครับ ตั้งไม่อยู่ด้วย ไม่เห็นใช่ไหม ไม้ไผ่แบบนี้แข็งมากเลย เอาตีนเหยียบไว้นะ <laughs> แล้วก็ ลำบากลำบนเนาะ เดี๋ยวมันจะโดนหินนะ มีดให้แข็งๆโดนหินก็คือจบแล้วครับ รับบางๆมานะ อ๋อขาดเฉยเลย ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เหนื่อยแล้ว <laughs> ฟันมาเยอะมากแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคมกัน นี่ครับ ไม่บิ่นไม่อะไรนะ ผมไม่ค่อยกังวลแล้วครับถ้าชุบอะเราเอาตะไบถูดู ถ้าตะไบไม่กินอะมันก็ถือว่าใช้งานได้ครอบจักรวาลละ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักขึ้นอยู่กับการรับอะครับ ถ้ารับบางก็ใช้ทำได้แต่ กิ่งเล็กๆอะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้ารับ แบบคมเขาเรียกคมอะไรอะกีบบัวใช่ไหมมันจะโค้งเข้าไปแบบนี้ครับฟึบ โค้งเข้าหากันอะ เพราะฉะนั้นจะใช้งานได้หมดเลยนะครับ แต่มันอาจจะไม่คมเฉียบนะครับ แต่ถ้าเราใช้เดินป่าก็ ต้องประมาณนั้นแหละครับแล้วประมาณนั้นแหละ ป่าได้ด้วยนะเล่มเนี้ย นี่ ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเนาะ